ลดน้ำหนักเพื่อหาแรงจูงใจคนละห้าพัน
จะได้เงินห้าพันบาท
กว่ากับสองโล เว้ยเว้ยอยากหัว
รับไปเลยห้าพันบาท ว่าเราจะลดกันต่อ ดีไหม
ไม่เข็ด
วันนี้เป็นวันครบกำหนดในการชั่งน้ำหนักรอบสองของชมพู่และตั้มนะคะที่ท้ากันไว้นะคะ
พูดคำเดียวเลยนะว่าโอนเลย
วิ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 
ก้าวแรกไม่เป็นไร
ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไป
ฉันรักท้องฟ้ารักทะเล ชีวิตว่าฟ้าฟ้าสีครามโลกนี้ที่แสนสวยงามจะออกไปพบเจอ สุดขอบฟ้าที่กว้างใหญ่ เก็บกระเป๋าพร้อมหัวใจ ออกเดินทางตามฝัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีสำหรับ อี พี นี้นะคะให้ Tara มาทักทายด้วยเย่เย่เย่เป็นคลิปลดน้ำหนักที่เราติดค้างเอาไว้กับคุณตั้มเดอะสตาร์ค่ะเราท้ากันไว้นะคะเรามีมูลค่าที่มีการ เอ่อเสียกันไปเสียกันมาอยู่ ห้าพัน บาทนะจ๊ะแต่ว่าตอนนี้เดือนตุลาแล้วช่วงอัปเดตหน่อยก็แล้วกันนะคะก่อนที่จะไปย้อนดูคลิปที่ถ่ายเก็บเอาไว้นะชมพู่ลงมาเยอะมากๆเลยตอนนี้เหลือ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด เองนะคะแล้วก็ยังคงที่อยู่ไปดูกันค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นอย่างไรค่ะ รอบใหม่นี่คือที่เราจะเลี้ยงข้าวทั้งกองเป็นไงบ้างนี่เราผ่านมากี่วันละ สามสี่วัน
สามวันผมยังไม่ได้เริ่มเลย
ลดหรือลดหรือขึ้นตอนนี้
เท่าเดิมทรงตัว
ทรงตัว
แต่ยังไม่ได้เริ่มลดเพราะว่ารู้ว่าจะมาถ่ายรายการ
ฉันว่านะครั้งหน้าเนี่ย นี่ชนะแน่ๆเพราะ
ยาก
เพราะว่ามีความตั้งใจอยู่แล้วแล้วก็เริ่มลงไปเรื่อยตอนนี้ลงไปเรื่อยๆแล้วลงไปเรื่อยๆ
ผมบอกเลยเรื่องการแข่งขันผมไม่ยอม ครั้งที่แล้วสองวันโลกว่าครั้งหน้าผมจะลดก่อนมาเจอพี่ชมพู่สักประมาณอาทิตย์ครึ่งเอาลงสักสี่ห้าโลก็กินแล้ว
วันนี้เป็นวันครบกำหนดในการชั่งน้ำหนักรอบสองของชมพู่และตั้มนะคะที่ท้ากันไว้นะคะ ไปถามคุณนู้นสิว่าที่ผ่านมาเขาได้ทำอะไรกับตัวเขาเอง
โอนเลย พูดคำเดียวเลยนะว่าโอนเลยคือผมนะครั้งที่เราชั่ง เจ็ดสิบสี่จุดหก ใช่ป่ะแล้วผมก็กิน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 ขึ้นไปถึงประมาณเจ็ดสิบแปดกับเจ็ดสิบเก้าซึ่งพี่ชมพู่อะลดเว้ย ผมแอบเห็นฟอยล์ในกระเป๋าผมแอบเห็นฟอยล์ในกระเป๋า
มั่นใจไหมไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะว่ากินแหลกลานมาก
กินแหลกลาญมาก
เชื่อว่าจากคราวที่แล้วเราชั่งอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหก ฉันว่าขึ้นขึ้นจากคราวที่แล้วด้วยเดี๋ยวแต่งหน้าเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราชั่งน้ำหนักกันก่อน เราเราวัดจากคราวที่แล้วนะ
ผมว่า ใช่ครั้งที่แล้วผมเจ็ดสิบสี่จุดหกนี่เท่าไหร่
ห้าสิบ ห้าจุดหก ระหว่างที่เรารอคุณตั้มเสริมสวยให้เสร็จเนี่ยนะคะ คือจะบอกว่าตอนนี้หิวข้าวมาก มันต้อง
เอาแล้วเอาแล้ว
มันต้องชั่งแล้วแหละ คราวที่แล้วของชมพู่อยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหก คราวนี้ไม่รู้ว่าจะลดหรือจะเพิ่มยังไง แต่ถ้ามาหักลบกันก็ต้องไม่เพิ่มมากกว่ากันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะดู วิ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  เฮ้ยลงว่ะ
เท่าไหร่
ห้าสิบสี่จุดเก้า
เอามาเลยเอามาเลย
เมื่อ เมื่อเช้ายังชั่งห้าสิบหกเลยอ่ะ
เอามาเลยเอามาเลย
ใครเอามาเลย
เอาเลขบัญชีมาเลย
อีกทีนะอีกทีนะอีกทีนะปึ๊บ ห้าสิบสี่จุดเก้า จริงๆด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะแสดงว่าของชมพู่เนี่ยถ้าเอา ห้าสิบห้าจุดหก ลบเหลือเท่าไหร่ ลดไป ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ด เท่านั้น ยังพอมีหวัง ยังพอมีหวังอยู่บ้าง เดี๋ยวเรามารอตั้มชั่งน้ำหนักกันนะคะ แล้วดูซิว่า ห้าพัน ในแบบนี้ใครจะได้ไป ถอดอะไรบ้างคะ คุณจะถอดอะไรกี่อย่างคะคุณตั้มคะก้าวแรกไม่เป็นไร ก้าวต่อไปไฟไหม้สบง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นก่อนจ้ะเอ้ยนิ่งลูกนิ่ง ขึ้นมาจุดสี่
คราวที่แล้วเจ็ดสิบสี่จุดเท่าไหร่
จุดหกบาทสองร้อยเอาวะตั้ม
ตอนนี้เจ็ดสิบห้า
พอดี
พอดีเป๊ะ
ขึ้นมาจุดสี่เอาข้าวมาหิว
คราวนี้ชมพู่ค่ะ เย้ ซึ่งการทำแบบนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะเพราะเราบอกว่าเราจะเอาแรงบันดาลใจเราเรื่อยๆ
ใช่
เราจะได้มีแรงบันดาลใจทำเรื่อยๆ แมตช์ต่อไปเดี๋ยวมาเจอกันอีก ห้าพัน
เอางานมาอีกมีเงินละ
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่มาอัดจานเด็ดคนดังนะคะ ซึ่งเป็นวันที่ต้องกินเยอะมากมากมากเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็จะห่างจากวันที่ชั่งน้ำหนักกับตั้มมาพอสมควรเหมือนกัน ก็ต้องอัปเดตกันหน่อยนะคะว่าลงไปอีกเรื่อยๆสำหรับชมพู่นะอ่ะเดี๋ยวยืนให้ดูกันแล้วกันนะจ๊ะ มีเอวแล้วนะเห็นไหม เริ่มมีเอวแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้น้ำหนักเวลาชั่งเนี่ย บางวันก็อยู่ที่ ห้าสิบ บางวันก็อยู่ที่ สี่สิบเก้า นิดๆนะคะ ก็ถือว่าลงเรื่อยๆ เราก็ตั้งเป้าไว้ที่ สี่สิบห้า นะคะ ก็มาบอกเคล็ดลับหน่อยละกันนะสำหรับคลิปนี้นะคะว่าชมพู่เนี่ยลดยังไง ต้องบอกเลยนะ หนึ่งต้องมีความตั้งใจก่อนที่อยากจะผอมลง อยากจะลดน้ำหนัก สองเลยก็คือออกกำลังกายบ้าง แต่ชมพู่ไม่ค่อยได้ออกหรอก แต่เหมือนเลี้ยงลูกก็เหมือนออกกำลังกายอะเนาะ สามเลยก็คือในเรื่องของอาหารการกิน จะต้องใจแข็ง แล้วก็ต้องเลือกกินมากๆเลยนะคะ อย่างเช่นของมัน ของทอด ของที่มันเป็นเนย เป็นแป้งเนี่ย ก็ลดให้ได้มากที่สุดเลยค่ะ ก็พยายามเลือกอะไรที่มันเป็นผัก เป็นต้ม เป็นนึ่ง แล้วก็กินน้ำเปล่า ไม่กินน้ำหวานอะไรแบบนี้นะ ก็ต้องมีวินัยในการลดน้ำหนักมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูซิ ไปคุยกับตั้มซิว่ามาถึงวันนี้แล้ว ตั้มเป็นยังไงกันบ้าง
ใช่
ตั้มก็ดูแลตัวเองเพิ่มเติมยังไงบ้าง
ใช่ก็ดูแลตัวเองก็กินขึ้นเยอะ
กินเอ้ย กินน้อยลงเปล่า
จริง ไม่แต่ว่าคือออกกำลังกายอะเท่าเดิมพี่แต่ว่ากินน่ะหนัก
เออ จ้ะ อืม
มันก็เลยอยู่อย่างทรงตัวไม่ได้ลงแต่ไม่ได้เพิ่ม
เออ แล้วจริงๆในใจถามตั้มแบบในใจเนี่ยที่เราสมมติมันมันเหมือนเล่นๆกันนะในการชั่งน้ำหนักลดน้ำหนักในการทำอันเนี้ยอยากลดไหม
อยากลด อยากก็ที่ทำอ่ะเพราะว่าจะได้มีข้ออะไรที่แบบรู้สึกว่าเออเป็นแรงจูงใจในการลด
หรือว่าเงินมันน้อยไปห้าพันมันน้อยไปเราต้องเพิ่มเป็นสองแสนไหมเฮ้ยดูหน้าดิ
แพ้เลยนะตอนเนี้ยนี่วันดีคืนดีก็อะไรก็ไม่รู้นางก็ลดคือนางก็กินน้อยอยู่แล้วนางก็มีตัวช่วยของนางอยู่แล้ว
เออมี
คือใครจะไปสู้ตอนเนี้ยเฮ้ยแต่ว่าผมเร่งได้เดี๋ยวผมเร่งเครื่อง
เออเออเออ อันนี้อันนี้เราแบบคลิปนี้เป็นแรงบันดาลใจให้สำหรับใครที่อยากดูแลตัวเองเนี่ยตั้มตั้มตั้งเป้าให้ได้จริงๆถ้าลดให้ได้จริงๆอยากให้เหลือเท่าไหร่
หกสิบแปด
ตอนนี้เท่าไหร่
เจ็ดสิบเจ็ดโอ้
เข้าวงการใหม่ๆเท่าไหร่อ่ะ
คือตอนอยู่ในบ้านเดอะสตาร์เลยนะหกสิบสาม
เออ แล้วไปทำอีท่าไหนมาถึงมาเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยอยากรู้
เป็นท่าเคี้ยว
มีตังพอมีตังมีอันจะกินขึ้นใช่ไหม
ใช่มีอันจะกินเราก็คือเราทำงานอ่ะเรามีเงินเราก็ต้องกินถูกไหม
เออ
คือเรามีเงินแล้วเราจะมาอดอดอยากแล้วมากินอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ปะล่ะแล้วเราลงทุนไปขนาดนี้แล้วกว่าจะขึ้นมาเจ็ดสิบเจ็ดอ่ะมันไม่ใช่ง่ายนะเว้ยพี่สิ่งที่รู้สึกว่าขอบคุณว่ามันมีบนโลกใบนี้เลยนะสามอย่าง
<laughs> คือ
ไข่ดาวไม่สุกปลาดุก
ปลาดุกก็โอเค
ปลาดุกผัดชาปลาดุกย่างอะไรอย่างเงี้ยอะไรก็มาม่าเผ็ดเนี่ย
อืมอืม อืมที่ชอบมาก
ที่สามอย่างเนี่ยที่รู้สึกว่ากินทุกวันได้
อืมแล้วถ้าหลังจากวันนี้จะต้องแบบเราต้องงดพวกนี้ทำใจได้ไหม
ทำใจได้
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเพราะเราก็ทำกันอย่างต่อเนื่องนะจริงๆตั้มก็ทำเรื่อยๆเลยนะชมพู่ก็ทำแต่ชมพู่มีหลายอย่างช่วยเท่านั้นเองต้นเดือนตุลามาดูกันอีกทีไหมชมพู่กับตั้ม
ใช่ ได้พี่ผู้ใช้ตัวช่วยใช่ไหมผมก็มีตัวช่วยเหมือนกัน
อะไร
มีฟอยล์ฟอยล์ฟอยล์ไหมมีฟอยล์ไหม
เอามาย่างปลา
ใช่กินปลาเผาไม่อ้วน
น่ะกินปลาแล้วจะไม่อ้วนสักต้นเดือนตุลาเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงมาดูความเปลี่ยนแปลงสิว่าตั้มจะไปกี่โลอีกห้าพัน
เสียตังค์แน่ๆกูเสียตังค์แน่ๆกูได้
ดูสิเงินกองกลางของเรา
ต้นเดือนตุลาสิง
จะเป็นยังไงบ้าง
กันยาตุลาอุ้ยตั้งสองเดือน
เอออีกตั้งสองเดือน
เออมีเวลากินอีกตั้งเป็นเดือนกว่า
มีเวลาลดมีเวลาลดมีเวลาลดอีกตั้งเดือนกว่า
เออมีเวลาอีกตั้งเดือนกว่า
เออเดี๋ยวไปดูกัน
หลายคนก็คงเรียกร้องกันเข้ามาว่าเอ๊ะไอผลการลดน้ำหนักของผมกับพี่ชมพู่นี่มันยังไงกันนะครับสารภาพตามตรงนะฮะตอนเนี้ยมันหนีหนี้อยู่บอกเลยว่าถ้าแข่งกันต่อไปเนี่ยผมจะต้องขายบ้านขายรถเพื่อมาจ่ายเขาแน่นอนคนบ้าอะไรลดน้ำหนักโคตรไวทั้งนั้นที่ตัวเองก็ทำรายการอาหารโหดมากๆผมขอยกธงขาวแล้วกัน
Loser.
ผมยอมแพ้นะครับ winner คือคุณชมพู่ขอให้พี่ชมพู่นะลดน้ำหนักสู้ๆต่อไปส่วนผมอีกสักพักใหญ่ๆจะตามไปนะครับ